ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้ก็ต่อจาก ครั้งที่แล้วเนาะ อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเร็ว กับความเร็วเฉลี่ยหรือความเร็วขณะหนึ่งเนาะ ซึ่งเราก็จะมาทำโจทย์กันต่อ ครั้งที่แล้วยกเป็นตัวอย่างถูกไหมคะ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อที่1โจทย์ข้อที่1อันนี้เขาบอกว่าจากรูปจงหาอัตราเร็วที่จุด A อ่ะเดี๋ยวครูเขียนขอเขียนชัดๆก่อนเนาะ ตรงนี้คือจุด O อ่ะอันนี้คือจุด A อันนี้คือ B โอเคค่ะ ให้หาอัตราเร็วที่จุด A ซึ่งคำว่าอัตราเร็วที่จุด A อันเนี้ย มันหมายความว่าเราจะต้องหาอัตราเร็วที่จุด A จุดเดียวถูกไหมคะ ดังนั้น มันจะต้องเป็นอัตราเร็ว ขณะหนึ่งถูกไหม เพราะว่าถ้าเป็นเฉลี่ยเนี่ยก็คือต้องหาตลอดทั้งเส้นทางถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยเขาบอกว่าหาที่จุด A แสดงว่าต้องเป็นความเร็วขณะหนึ่งเนาะ เอ๊ะอัตราเร็วขณะหนึ่งเนาะ อ่ะ ลองดูวิธีทำ จากสูตร อัตราเร็วอ่ะขณะหนึ่งครูเขียน v แล้วก็เขียนห้อยด้วยตัว a เลย เราจะได้รู้ว่าเราต้องการหาอัตราเร็วที่จุด A เท่ากับ d d ในที่นี้ก็คือระยะทาง ซึ่งระยะทางที่จุด A อย่างที่เราเรียนมาแล้ว ว่าเราจะต้องหาระยะทางที่ผ่านจุด A ถูกไหมคะ ดังนั้นระยะทางที่ผ่านจุด A มันก็จะเป็นระยะทางของจุด O ไปจุด B เนาะ ครูก็เขียนห้อย O B เอาไว้ ส่วนด้วยเดลต้า t เดลต้า t คือเวลาเนาะ ซึ่งเวลาก็จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาจากจุด O ไปถึงจุด B เหมือนกันเขียนห้อย OB เอาไว้ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าระยะทางจากจุด O ไปจนถึงจุด B เนี่ย มันมีระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ ในชีตอันนี้เขามีไม้บรรทัดมาให้เราวัดแล้วมาวัดให้เราแล้วเนาะ เราก็ดูสามารถดูตามไม้บรรทัดที่เขาให้เรามาได้เลย แต่ว่าถ้าเขาให้แค่แถบกระดาษมาเราก็ใช้ไม้บรรทัดของเราเนี่ยแหละวัดเนาะนักเรียน อ่ะ ซึ่งในโจทย์อันนี้น่ะก็คือที่เขาให้มา จุด B มีค่าเท่ากับ 18 เซนติเมตร ก็คือวัดตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุด B ตรงเนี้ย 18 เซนติเมตร อ่ะ เราก็เขียน 18.0 cm ลบด้วย จุด O ก็คือ 8 เซนติเมตร เห็นไหมคะ ลบด้วยจุด O เราก็จะได้ระยะระหว่างนี้เนาะ ลบ 8 เซนติเมตร เสร็จแล้วลบกับหารด้วย เวลา เวลาในที่นี้ก็คือเวลา ระหว่างจุด O ไปจนถึงจุด B ซึ่งมันมี 2 ช่วงจุดเห็นไหมคะ ดังนั้นเวลาของเราก็ต้องเป็น2ส่วน50 วินาที ถูกไหม เท่ากับ 18 ลบ 8 เหลือ 10 ใส่หน่วยไปด้วยนะคะ เซนติเมตร หารด้วยเวลา2ส่วน50 เมตรที่นี้เราสามารถตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือเป็น1ส่วน25 ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เขียน1ส่วน25เนี่ยมันหารอยู่ถูกไหม เราก็ เปลี่ยนจากหารไปเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนได้ถูกไหมคะอ่ะอันนี้ครูขอ เขียนใหม่นะ ก็คือคูณ25ส่วน1วินาที เห็นไหม มันความจริงมันเป็น1ส่วน25เนาะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนจาก หารให้มาเป็นคูณก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ เสร็จแล้ว10คูณ25ได้250เซนติเมตร ต่อวินาที เนาะ ถ้าเราจะทำเซนติให้เป็นเมตร เซนติคือ10กำลังลบ2เราก็แค่คูณ10กำลังลบ2เข้าถูกไหมคะ คูณ10กำลังลบ2เห็นไหมได้หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ดังนั้น อันนี้เป็น10กำลังลบ2เราต้องเลื่อนจุดทศนิยมไป2จุดถูกไหมคะอ่ะเราก็เลื่อนมาจุดมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะนักเรียนเราก็เลื่อนมา2จุด1 2เห็นไหม2จุดดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ 2.50 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะซึ่งเวลาเราตอบ เวลาเราเขียนตอบในรูปแบบเต็มๆเนี่ยนักเรียนก็ตอบว่าเขาบอกว่าจงหาอัตราเร็วที่จุด A เราก็จำเป็นที่จะต้องตอบอัตราเร็ว ที่จุด A มี ค่า เท่ากับ 2.50 เมตรต่อวินาทีถูกไหมคะเมตร ต่อวินาทีอันนี้ครูเขียนไม่พอนะ ขอโทษด้วยนะคะเขียนไม่พอวินาทีนะคะ เราก็ได้แล้ว VA ถูกไหม เสร็จไปอีกหนึ่งข้ออันนี้ก็คือ โจทย์ข้อที่1นะคะ ต่อไปลองมาดูโจทย์ข้อที่2กันบ้าง โจทย์ข้อที่2 อันนี้เขาบอกว่า ในการวัดอัตราเร็วของวัตถุชิ้นหนึ่ง โดยใช้เครื่องเคาะสัญญาณเวลาแบบใช้ไฟฟ้า กระแสสลับความถี่ 50 เฮิรตซ์ ในที่นี้ก็คือเขาใช้ความถี่ 50 เฮิรตซ์ถูกไหมเครื่องเคาะ สัญญาณเวลา แสดงว่าก็คือ 1 วินาทีเคาะได้ 50 รอบถูกไหม อ่ะเสร็จแล้ว คือเคาะ ได้ 50 ช่วงจุดในเวลา 60 วินาที และเมื่อสิ้นสุดการทดลองแถบกระดาษที่บันทึกได้เป็นดังนี้ เดี๋ยวครูเขียนให้ชัดๆก่อน อันนี้จุด A A คือจุดนี้นะคะ B อันนี้ D อันนี้ B เนาะ และก็อันนี้ C ในที่นี้ครูขออนุญาตให้ C เป็น จุดสุดท้ายและ A เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เขาวัดระยะมาให้เราแล้วเป็น ระหว่าง A ไปจนถึง B เนี่ยมันห่างกัน 3.5 เซนติเมตร ส่วน A ไปจนถึง C เนี่ยห่างกัน 12 เซนติเมตร เขาบอกว่าจากภาพให้เราหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของวัตถุชิ้นนี้ ในช่วง A ถึง C หาอัตราเร็วเฉลี่ย A ถึง C กับความเร็วเฉลี่ย A ถึง C เนาะแล้วก็หาอัตราเร็วขณะหนึ่งและความเร็วขณะหนึ่งณจุด D ก็คือจุดนี้ หาความเร็วกับอัตราเร็วขณะหนึ่งณจุด D เนาะเราลองทำกัน ก่อนอื่นหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเราลองหาอัตราเร็วเฉลี่ยก่อน อัตราเร็ว เฉลี่ยเขียนเอาไว้เผื่อลืมนะคะว่าเราต้องการหาอะไรเนาะอัตราเร็วเฉลี่ยหาได้จาก สูตรก็คือ v ห้อยด้วย a v ถูกไหมคะ เฉลี่ยเท่ากับ d d ก็คือระยะทางทั้งหมดก็คือระยะทางที่เขาบอกว่าให้หาในช่วง AC ถูกไหมคะ ดังนั้นต้องเป็นระยะทางจาก A ถึง C เนาะ ดังนั้น D เราก็ห้อย AC เอาไว้ก่อน delta T delta T เหมือนกันก็คือช่วงเวลาที่ใช้ทั้งหมดจาก A ถึง C ถูกไหมคะ อันนี้ก็ ห้อย AC เอาไว้ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าระยะทางของเราเนี่ยเท่ากับกี่เซนติเมตร ซึ่งอันนี้เขาวัดมาให้เราแล้วเขาบอกว่าจาก A ถึง C มันเท่ากับ 12 เซนติเมตรเนาะ เราก็แทนค่าไปได้เลยเป็น 12 เซนติเมตร ใครไม่ทันตั้งใจดูนะคะ หารด้วยช่วงเวลาทั้งหมดจาก A จนถึง C เราก็ดูว่าทั้งหมดเนี้ยมันมีกี่ช่วงจุดจาก A ไป C เราก็นับดูแล้วก็นั่นแหละคือเวลาทั้งหมดเนาะลองนับจาก A ไปถึง C อันนี้1ช่วงจุด อันนี้นะ1ช่วงจุด 2ช่วงจุด 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด8ช่วงจุด ดังนั้นเวลาที่เราใช้ก็ต้องเป็น8ส่วน50นั่นเองเนาะ มีหน่วยเป็นวินาทีอย่าลืมเขียนหน่วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมตรงนี้เนาะ จากหารเอาไปเป็นคูณก็จะเป็น 12.0 cm คูณกับ8ขอโทษค่ะ50ส่วน8วินาทีนะ อันนี้ขออนุญาตใส่วงเล็บนะ เราจะได้ไม่หลงเนาะคูณกันอยู่ เสร็จแล้ว 12 คูณ 50 หาร 8 ได้เท่าไหร่ เราก็ลองมาคูณเราลองคูณแบบไม่ใช้เครื่องคิดเลขกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูขอเป็นกระดาษทดตรงนี้เนาะ 12 คูณ 50 0คูณอะไรได้0หมดเลยถูกไหมคะ 5 2 10 5 1 5 เป็น 6 ถูกไหมอันนี้ได้แล้วคำตอบ เราก็มาเขียนเป็น600 cm หารด้วย 8 วินาที ถูกไหม เสร็จแล้วก็ 600 หาร 8 ได้เท่าไหร่คิดต่อ ครูขอคิดต่ออันนี้นะ 600 หาร 8 เนาะ 8 อะไรได้ 6 ไม่มีใส่ 0 เพราะว่า 8 1 8 8 อะไรได้ 60 8 7 56 ถูกไหมคะ 8 7 56 ใส่ 7 เอาไว้ แล้วก็ 56 60 ลบ 56 เหลือ 4 ตรงนี้เหลือ 0 อีกตัวหนึ่งเป็น 40 ถูกไหมคะ 8 อะไร 40 ก็ 8 5 40 เห็นไหมได้เลย ได้คำตอบเป็น 75 ถูกไหมคะ อันนี้เราก็มาเขียนเป็น 75 เซนติเมตรต่อวินาที ถูกไหม เสร็จแล้วเราต้องการหน่วยเป็นเมตรทำยังไงก็คือเซนติ 10กำลังลบ2เราก็คูณ 10กำลังลบ2เข้า หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีและลบ2เลื่อนจุดทศนิยมไป2จุดถูกไหมคะ ก็เลื่อน1 2 เห็นไหม ดังนั้นจุดจะอยู่ตรงนี้ คำตอบที่เราได้ก็คือ 0.75 เมตรต่อวินาที ถูกไหม อันนี้คือ อัตราเร็วเฉลี่ย ถูกไหมคะ เสร็จแล้วตอบเหมือนเดิม ตอบในรูปเต็มๆของเราก็คือตอบทวนโจทย์ โจทย์บอกว่าให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยถูกไหมคะ ของวัตถุชิ้นนี้จากแถบกระดาษช่วง AC เราก็ตอบว่า วัตถุชิ้นนี้มีอัตราเร็วเฉลี่ยจากจุด A ไปจนถึงจุด C อะไรประมาณนี้เขียนเองนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบ ถูกไหม อันนี้คือเสร็จไปอีกหนึ่ง ต่อไป อันนี้เราหาอัตราเร็วเฉลี่ยแล้วนะ เขาบอกว่าให้หาความเร็วเฉลี่ยต่อของวัตถุต่อ ซึ่งอัตราเร็วกับความเร็วเนี่ยมีความหมายเหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ว่า อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์แต่ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งความเร็วกับอัตราเร็วเนี่ยนักเรียน จะมีค่าของขนาดเท่ากัน ถูกไหม ดังนั้นอัตราเร็ว ในข้อนี้เนี่ยของวัตถุได้เท่ากับ 0.75 เมตรต่อวินาที แสดงว่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุจาก A ไป C อันนี้เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 0.75 เมตรต่อวินาทีเหมือนกัน เพราะว่าขนาดมันเท่ากันเห็นไหมคะ ส่วนจะแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันก็คืออัตราเร็วเราจะบอกแค่ขนาด แต่ถ้าให้หาความเร็วเมื่อไหร่ แสดงว่าเราต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง ถูกไหมคะ เวลาเขียนตอบ ความเร็วเฉลี่ยของวัตถุ เราก็เขียนแค่ว่าความวัตถุชิ้นนี้มี ความเร็ว เราก็เขียนว่าวัตถุชิ้นนี้มีความ อันนี้ครูเขียนตอบให้เพิ่มนะคะ มีความเร็วเฉลี่ย จากจุด A ไปจนถึงจุด C เท่ามีค่าเท่ากับนะแล้วก็คำตอบอันนี้เลย 0.75 เมตรต่อวินาที ถูกไหมคะ อันนี้คือตอบของความเร็ว แล้วก็จำเป็นที่จะต้องตอบทิศทางด้วย ถูกไหม ตอบทิศทางด้วยก็คือ มีทิศ อันนี้ตอบนะคะ ตอบ มีทิศ ไป ทาง เราจะรู้ได้ไงว่าวัตถุชิ้นนี้มีทิศไปทางไหน ก็คือดูจากแถบกระดาษ อันนี้ครูบอกว่าให้เป็นจุดเริ่มต้นคือจุด A อันนี้จุด C คือจุดสุดท้ายถูกไหมคะ ดังนั้นจุดเริ่มต้นมันคือเริ่มจากอันเนี้ย แสดงว่าเวลาดึงแถบกระดาษก็ต้องดึงไปทางนี้ถูกไหมคะ ต้องดึงไปทางซ้ายถูกไหมคะ เพราะว่าจุด C คือจุดสุดท้าย ดังนั้นวัตถุชิ้นนี้จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายถูกไหมคะ หรือไปทางทิศ ใต้นั่นเอง เอ๊ะ เหนือใต้ออกขอโทษค่ะ หรือไปทางทิศตะวันตกนั่นเอง ถูกไหมคะ ก็คือไปทางซ้ายมือเนาะ ทางซ้าย หรือ ทิศ ตะวันตก โอเคนะ อันนี้คือตอบความเร็วเฉลี่ย โอเคนะคะ ต่อไปโจทย์บอกว่าให้หาอัตราเร็วขณะหนึ่งและความเร็วขณะหนึ่ง หาอัตราเร็วขณะหนึ่งและความเร็วขณะหนึ่งจะหายังไง ก็คือจากสูตรเหมือนเดิมเลย ขณะหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าณจุด D เห็นไหมคะณจุด D ตรงนี้เนาะจากสูตร เดี๋ยวครูเขียนกันนะคะ หา อัตราเร็ว ขณะ หนึ่งณ จุด D โอเคนะคะ อันนี้ข้อใหม่แล้วนะ อันนี้คำตอบของข้อที่แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็หาจากสูตร V D ห้อย D เลย เพราะเราต้องการหาที่ D ถูกไหมคะ เท่ากับ ระยะทาง จุด D คือจุดนี้ถูกไหมคะนักเรียน จุด D คือจุดนี้ ซึ่งระยะทางที่ผ่านจุด D ก็คือที่เรารู้ที่เราทราบอยู่แล้วก็คือจาก A ไป B ถูกไหมคะ ซึ่งถามว่าเราใช้ A ไป B ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ หรือถ้าใครจะใช้2จุดนี้ก็คือเห็นไหมมันจะมีจุดนี้กับจุดนี้ ที่ผ่านจุด D เหมือนกัน ถามว่าใช้ได้ไหม2จุดนี้ อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่า นักเรียนสังเกตไหมคะว่าโจทย์ของเขาเนี่ยกำหนดมาให้เราแล้วว่าจาก A ไป B เนี่ย 3.5 เซนติเมตร จาก A ไป C เนี่ย 12 เซนติเมตร ถ้านักเรียนใช้ไม้บรรทัดของตัวเองวัดแล้วพบว่า A ไป B มันคือ 3.5 จริงๆ แล้ว A ไป C มันคือ 12 เซนติเมตรจริงๆ เราก็สามารถใช้ไม้บรรทัดวัด 2 จุดนี้ได้ เพื่อที่จะหาความเร็วหรืออัตราเร็วขณะหนึ่งณจุด D ถูกไหม เราสามารถใช้บรรทัดวัดได้ แต่ว่าถ้าเราเอาไม้บรรทัดของเรามาวัดจาก A ไป B หรือจาก A ไป C แล้วเนี่ย แล้วมันไม่ได้ 3.5 กับ 12 เซนติเมตรแบบที่เขากำหนดมาให้เนี่ย แสดงว่าเราใช้ไม้บรรทัดเราวัดไม่ได้ เพราะว่าค่ามันจะคลาดเคลื่อนถูกไหมคะ ในรูปเนี่ยที่ปริ้นที่เขาให้โจทย์เรามาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับค่าความเป็นจริงของกับไม้บรรทัดเราเนาะ ดังนั้นถ้านักเรียนต้องการที่จะให้มันมีความผิดพลาดน้อยที่สุด <laughs> เราก็สามารถใช้จุด A ผ่านจุด D ไปจนถึงจุด B ได้เลย เราสามารถใช้จุด A กับจุด B ได้เลย เพราะว่ายังไงเราก็รู้ค่าอยู่แล้ว ถูกไหม เขากำหนดมาให้เราแล้ว ยังไงก็ไม่ผิดแน่นอน โอเคไหมคะ งั้นครูขออนุญาตใช้ จากจุด A ไปจุด B เลยแล้วกันเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งวัดเองนะคะ อ่ะ D ห้อย AB นะ หารด้วยเวลาก็คือเดลต้า T จาก A ไป B เหมือนกัน จาก A ไป B เหมือนกัน ขออนุญาตปิดรูปก่อนเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วระยะทางจาก DAB ก็คือ เขากำหนดมาให้แล้ว 3.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เขียนไปเลย 3.5 cm หารด้วยเดลต้า T เราก็มาดูว่าช่วงจุดเนี่ยตั้งแต่ A ไปจนถึง D ขอโทษค่ะ A ไปจนถึง B เนี่ยมี กี่ช่วงจุด เราก็นับ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ช่วงจุด ดังนั้นเวลาของเราก็เป็น4ส่วน50 วินาที 3.5 3.5 เราอันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมได้ถูกไหมคะ ก็คือกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็จากหายเอาไปเป็นคูณ ก็ 3.5 คูณ 50 ส่วน 4 นะ นักเรียนใส่หน่วยทีเดียวตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าหน่วยเป็น เซนติเมตรต่อวินาทีเนาะ เสร็จแล้ว 3.5 คูณ 50 ได้เท่าไหร่ เราลองมาคูณกัน เวลาตั้งคูณ อันนี้เป็นจุดทศนิยมเนาะ เราก็สามารถคูณได้เลยโดยที่เอาจุดออกไปก่อน ให้เป็นจำนวนเต็มก่อน 35 คูณ 50 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ถูกไหม ใส่ 0 ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ 55 เป็น 25 5 3 15 ทด 2 เป็น 17 ถูกไหม แล้วเราก็พอเราคูณกันเสร็จแล้ว เราก็มาดูว่าโจทย์ของเราเนี่ยมีจุดทศนิยมกี่ตำแหน่ง อันนี้เรามีตำแหน่งเดียวก็คือ 3.5 50 ไม่มีจุดทศนิยมเห็นไหมคะ เรามีตำแหน่งเดียว เราก็จุดทศนิยมไป 1 ตำแหน่งที่คำตอบเห็นไหม ดังนั้นคำตอบอันนี้ได้เท่ากับ 175 ถูกไหมคะ เราก็เขียน 1 โอ้ขอโทษค่ะ 175 หารด้วย 4 อย่าลืมหารนะคะนักเรียน หารด้วย 4 เซนติเมตรต่อวินาที เท่ากับเราก็มาดูว่า 175 หาร 4 นะได้เท่าไหร่ เราลองมาหารมือกัน เผื่อเราเอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องไม่ได้เนาะ 175 หาร 4 4อะไรได้ 1 ไม่มี 4 อะไรได้ 17 4 4 16 ถูกไหมคะ 4 4 16 ทด 1 อันนี้เหลือเลข 5 แสดงว่าเป็น 15 4 อะไรได้ 15 4 3 12 12 เหลือ 3 ถูกไหมคะใส่ 3 ไป อันนี้ใส่จุดเราหมดแล้วถูกไหมคะ ไม่ 4 อะไรได้ 3 ไม่มี งั้นเติม 0 4 อะไรได้ 30 4 7 28 28 เหลือ 2 ถูกไหม เหลือ 2 เขียนไว้ตรงนี้นะ เหลือ 2 4 อะไรได้ 2 ไม่มีใส่ 0 ไปอีก 4 อะไรได้ 20 4 5 20 ดังนั้นคำตอบได้ 43.75 ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ 43.75 cm per วินาที เท่ากับทำให้เป็นหน่วยเมตรก็คือ 43.75 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตรต่อวินาที เท่ากับเลื่อนจุดทศนิยมไป 2 จุดเห็นไหม เหมือนเดิมเลยก็ 1 2 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้เราก็จะได้ 4375 คูขอโทษค่ะ เมตรต่อวินาทีนะคะ หรือว่าประมาณ 0.444 ก็ได้เมตรต่อวินาทีนะคะ เวลาตอบเราก็ให้ตอบเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ เขียนตอบในรูปเต็มๆ เขาถามหาอัตราเร็วขณะหนึ่งณจุด D เราก็ตอบอัตราเร็วขณะหนึ่งณจุด D มีค่าเท่ากับ 0.4375 เมตรต่อวินาที นะคะ อันนี้หาอัตราเร็วขณะหนึ่ง ต่อไปโจทย์ให้หาอะไรอีก โจทย์บอกให้หาความเร็วขณะหนึ่งอีก เห็นไหมคะ ซึ่งความเร็วกับอัตราเร็วมีค่าของขนาดเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเราสามารถเอาคำตอบนี้มาตอบได้เลยเห็นไหม อัตราเร็วขณะหนึ่งณจุด D เราสามารถเอามาตอบเป็นความเร็วขณะหนึ่งณจุด D ได้เลยก็คือ 0.4375 เมตรต่อวินาทีเหมือนกัน แต่ว่าความเร็วเราจำเป็นที่จะต้องระบุทิศทางด้วย ดังนั้นทิศทางก็คือมีทิศทางไปทางเดิมเลย เห็นไหมคะ ดึงไปทางซ้าย เห็นไหม หรือว่ามีทิศทางไปทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จบโจทย์ข้อที่2ของเรา แล้วมาเจอกันเรื่องหน้าคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย